อ่าคู่นี้น้องบอลว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับต่อรองเลยครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับตัวไอ้นี่แม่ติดท้องเด้อพี่น้องนะเจ็ดหมื่นเก้าพันนี่ได้ลูกผูไปน้ำครับพี่น้องครับอันนั้นก็เจ็ดหมื่นเก้าพันได้ลูกตัวแม่แต่ว่าแม่ว่าท่านผสมนะครับตัวนั้น
ครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกนะครับเด้อแล้วก็งัวแม่ลูกอีกทั้งพุ่นนะครับพี่น้องครับแล้วก็ที่เป็นงัวแม่ลูกแม่ติดท้องอีกนะครับพี่น้องอ่ากะสิพาพี่พาน้องมาเอาอยู่ในคลิปนี้นะครับเนาะนี่แหละผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ผมก็กลับมาที่คอกงัวของน้องบอลนะครับพี่น้องพิกัดกะอยู่ที่บ้านโคกลี ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่แหละมีงัวมาให้พี่น้องหลายโคมหลายคูเลยทีเดียวครับพี่น้องเอาจังใดคลิปนี้ราคาวัวจะมาแบบไหนนะครับกะสิพาไปพูดคุยกับทั้งน้องบอลกันครับเอาน้องบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับ
โอ้มาแม่บักใหญ่เลยเนาะ
ครับ
อ่า ก่อนอื่นนี่น้องบอลนี่เพิ่นยังเป็นนักเรียนอยู่ด้วยครับพี่น้องครับแต่ว่าอ่าหาซื้องัวซื้อควายมาเนี่ยนะครับเนาะเอามาขายเนาะผู้ใดอยากได้ควายน้องบอลมีอยู่เนาะ
ครับเรียนอยู่ครับ ครับมีอยู่ครับอยู่
ควายงามๆนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นไว้ได้นี่เด้อใครอยากจะได้ควายงามควายอ่าไทยสายพัฒนานี่ครับพี่น้องครับกะโทรกะทักน้องบอลไปเลยนะครับเนาะ
ครับแม่ลูกครับ
ตัวนี้ก็สิบร้อยหกสิบบวกบ่ที่แม่ใหญ่แม่ยาวเนาะ
ถึงครับร้อยหกสิบกว่าแล้วครับหกสิบนี่ครับ
อ่า ไอ้ยืนอยู่หันนี่เป็นลูกกันบ่ครับนี่
แม่นครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกกันก็ได้เด้อครับ ลูกตัวนี้นี่ลูกของพ่อไดครับตัวนี้น้องบอล
อ่า เอส เค ห้าสองศูนย์ครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์ สีแดงเข้มอ่าเลยเด้อครับพี่น้องครับ ตัวนี้จักเดือนแล้วครับน้องบอลนี่
เจ็ดเดือนที่เขาแปดเดือนครับ
ปาดงัวประทันถึงปีพี่น้องเจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนแต่ว่าตัวตัวบักใหญ่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะย่างน้ำให้เบิ่งครับพี่น้องครับตัวย่างใหญ่เด้อครับเด้อ
ผมมันนี่ก่อน ไปนอก
นี่เดี๋ยวยางไปนอกแล้วพี่น้องครับ เอาให้น้องบอลไปอะไรมาให้กระเสียวแบบธรรมชาตินี่แหละครับอันนี้คือว่าเจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนนะครับแต่ว่ามันโตใหญ่เด้อพี่น้องนี่ นี่ว่ามันว่าเป็นปีแล้วครับผมอึ๊บเออ
เข้าไปอย่างเนาะ
เอาอะไรมาน้องบอลเอาธรรมชาตินี่แหละครับงัวบ่ได้ผูกครับพี่น้องแต่ว่ากะสิพาเบิ่งไอ้ แม่นี่นะครับพี่น้องครับนี่แม่บักใหญ่สูงร้อยหกสิบกว่าแล้วล่ะครับผม อ่า แล้วก็ตัวที่ยางมานี่ว่าเจ็ดเดือนลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับเด้อแดงเข้มนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละใครอยากจะได้นะครับเนาะเพิ่นจะอ่าเปิดไว้เท่าไหร่เนาะเอาให้นางบอลไล่มากันครับพี่น้องครับ พูด
รถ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 
มีอีกหลายคูอยู่ด้วยครับพี่น้องครับสองคูนะครับเนาะ อ่า นี่ นี่ก็จะเป็นบริเวณคอกนะครับเด้อนี่แหละจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อครับพี่น้องครับผู้ที่เข้ามารับชมก็ได้ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับเด้อเอามันสิออกไปถนนครับพี่น้องครับ เออ
ไปบุญ
ตัวนี้ก็เปิดขึ้นกันนะครับลูกตัวนี้เด้อเอามาเบิ่งแม่นี่ครับเป็นลูกตัวที่ไหนของเพื่อนล่ะครับน้องบอล
อะไรครับแม่นี่ลูกตัวแรกครับนี่
ลูกตัวแรก เจ็ดสิบแปดเดือนวันนี้แม่นผสมไหมครับนี่
แม่ผสมวิโก้ไว้ครับเดือนกว่าแล้วครับ
แม่ผสมวีโก้สองล้านเดือนกว่าเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวตาตัวลูกเนี่ยก็สิสูงร้อยสี่สิบได้เด้อเด้อพี่น้องเด้อส่วนไทย
ครับได้แล้วครับ
แดงทั้งตัวเลยแหละครับพี่น้องนี่แหละตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับแม่มันโค้งสร้างใหญ่ลูกก็เลยออกมาโค้งสร้างใหญ่ครับนี่แหละส่วนท้ายเครื่องเพศนะครับเนาะเดี๋ยวให้ลูกให้ลูกมาเล่นน้ำกันอยู่กินยาอยู่หันพ่อมึงแม่กันครับพี่น้องครับอันนี้ผสมวีโก้ไปแล้วเด้อครับเด้อเดือนกว่าแล้วนะน้องบอลเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละผู้ใดสนใจอยากจะได้ครับนมตัวนี้มีติ่งบ่นี่น้องบอลเดี๋ยว
บ่มีครับ
บ่มีเนาะครับเนาะ นมสี่หัวอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่บ่มีติ่งหรอกครับพี่น้องครับนี่แหละเอาเบิ้งส่วนหน้าครับพี่น้องครับอันนี้คลิปหูดำบ่บวดบ่ครับพี่น้องก็ให้พี่น้องเป็นผู้เบิ้งเอาเด้อครับเด้อนี่แหละนี่นะครับเด้อพี่น้องครับ นี่ผู้ใดสนใจอยากจะได้ขอขาดำๆนี่ต้นน้องบอลกับสีสูงก็กับสีบ่เกือบร้อยเจ็ดสิบโลน้องบอลสูง
ครับถึงอยู่ครับ
เออนี่เด้อเอาแม่ใหญ่ๆแบบนี้ครับผมนี่แหละอันน้องบอลคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้สองแสนสองครับ
สองแสนสองนะครับพี่น้องครับ
ครับต่อรองราคาได้ครับ
ต่อรองราคาได้นะครับเด้ออ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าแปดห้าสองหนึ่งเก้าครับน้องบอลครับ
เออน้องบอลมีเฟซบุ๊กบ่ครับ
มีอยู่ครับ
ซื้อว่าซื้อเฟซอย่างครับ
ซื้อเฟซผมชื่อว่าสุภจิตจินดาครับ
สุภจิตสะกดจังไหนครับ
สออุสุเดี๋ยวครับผมเริ่มไหม <laughs> สอเสือครับสอเสือสระอุพ่อพานกอไก่สระอีจอจานครับนามสกุล
สอสลาหรือสอเสือ
อ่าจอจานสระอีนอหนูดอเด็กสลาครับจินดาครับ
โอ้จินดานะครับเนาะเอาบัดนี้แบบนี้แยกบ่ครับนี่
อันนี้ก็บ่อยากแยกหรอกครับให้ไปน้ำแม่ซะครับ
ให้ไปน้ำแม่ซะพี่น้องงูงูใหญ่อีหลีเด้อครับเด้อให้พี่ให้น้องนี่เขามาเบิ่งตัวจริงก่อนครับว่ามันใหญ่คือผมว่าบ่ครับพี่น้องครับเม็ดสีนี่แดงดีทั้งตัวเด้อครับเด้อแม่นี่บดจัดตะไนครับพี่น้องครับแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้ควายก็สามารถทักเบอร์ตามเบอร์นี้บ่ครับไลน์ก็ได้
ครับ ครับเบอร์นี้แหละครับ
เบอร์เบอร์นี่นะครับเราอยู่หน้าจอนี่แหละใครอยากจะเบิ่งควายงามๆมีให้เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละ นี่ ใครสนใจนะครับพี่น้องครับ เอาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะคู่นี้เนาะ
ครับรับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิครับพี่น้องครับนี่ส่วนในท้องกับรุ่นเอาวิโก้สองล้านครับพี่น้องแม่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวลูกท่านในชัดบันไดเด้อครับพี่น้องการเดินนี่บ่มีขาทกขาถอนหรอกครับพี่น้องครับ
อ่าไอ้หลับมานี่มา
นี่
เอา
เอานี่ส่วนท้ายของลูกมันนะครับพี่น้องครับ นี่ เอาแบบนี้ชัดๆครับพี่น้องเงาหางบักใหญ่คือกันเลยนี่ก็ได้
ครับ
นี่แหละเนื้อหนังโยโย่ยนยนครับพี่น้องเออเอาปล่อยไปกินยาท่าที่ท่าให้เบิ่งชัดๆครับพี่น้องบัดนี้ คนอันนี้เขาเฮ็ดให้เราเด้อพี่น้องเด้อ
ครับจี้เขาไว้แล้วครับ
ที่เขาให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ตีเบอร์ครับพี่น้องใครอยากจะเอาไปจดเอฟก็ได้เด้อครับเด้อตัวนี้ นี่สวยๆแบบนี้ครับการเด่นให้พี่ให้น้องว่าเบิ่งตัวจริงอยู่หน้าคอกเด้อครับพี่น้องครับ เอา นี่นะครับนมตัวลูกนี่มีติ่งบ่ครับบ่บ่บ่เห็นบ่มีดอกเนาะ
บ่ครับบ่มีติงครับ ครับ
เอาบ่มีตำหนิดอกครับพี่น้องไปมาคู่นี้ก็มาเอาเด้อครับเด้อนี่แหละส่วนเอิกแม่กับลูกนี่ นี่นะครับเนาะเอาท่าข้างหน้านี่แหละพี่น้อง เอาเอาโดนๆจังน้อยครับพี่น้องเพราะว่าง้อใหญ่กะขามันหลายเนาะครับพี่น้องครับก็อยากให้ผู้พี่น้องนี่เพิ่นเบิ่งพิจารณาเอาเนาะนี่ ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับเปิดไว้สองแสนสองนะครับ กีบเล็บสวยๆนะครับเนาะนี่เนื้อตัวเป็นยังไงครับพี่น้องนี่เขาเริ่มนิ่งแล้วครับพี่น้อง อ่าเอานมครับพี่น้องครับ สี่หัวว่ามีติ่งหรอกครับพี่น้องลูกมันน่ะ เอาคู่แรกผ่านไปครับพี่น้องครับต่อไปก็จะไปเบิ้งราคาเบาๆลงมาอีกนะครับเนาะ
ครับ
คู่ต่อไปเป็นแม่ลูกตัวเมียเช่นกันนะครับพี่น้องครับ
ยังกินนมเลย
เอาน้องบอลตัวนี้นี่เป็นลูกของพอไดครับ
อันนี้ของพรบ้านครับ
ข้อผสมผสมตัวบ่
นี่ ครับผสมโตครับ
ผสมตัวพอบ้านๆแต่ว่ากับตัวแดงดีค่ะครับพี่น้องครับนี่ว่าลูกที่ไหนครับยืนอยู่นี่
อันนี้ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะตัวแม่มันผสมไหมครับตัวนี้ข้างบุ
แม่บ่ทันผสมครับ
ลูกมันจักเดือนครับตัวนี้
ลูกให้ได้ประมาณครับสามเดือนสี่เดือนนี่แหละครับ
ลูกประมาณสามมันอาจจะเกินสี่เดือนนะครับตัวนี้เด้อนี่แต่ว่าลูกพ่อบ้านๆครับพี่น้องครับหลังกระแตกคือกันนี่นี่ก็ได้สีแดงเข้มเลยเด้อครับเด้อ
ครับ
เอานี่แหละลูกแท้หรือแม่แท้ครับพี่น้องกินนมอยู่นี่ให้เห็นชัดๆนี่แหละครับผม นมกับซี่หัวอยู่เด้อครับเด้อแม่เพิ่นเอา
มีติงครับ
ส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ ดำๆนะครับพี่น้องครับนี่สีเน้อดำๆนี่ เออเอาลูกกับคุ้มกินนมแม่ครับพี่น้องครับ นี่แหละส้นสูงกับลูกกับเอ้ยแม่อายุเท่าไหร่ครับน้องบอลร้อย
ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนี่ร้อยสี่สิบครับ
เลยสี่สิบเออร้อยสี่สิบบวกได้อยู่ดอกพี่น้องครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อ เอานี่แหละหางบัวดอกบัวด่างนี่ครับ นี่อยากจะได้คู่นี้ว่ามีตำหนิน้องบอลเนาะ
ครับบ่มีตำหนิครับ
อ่า มาเบิ่งกันว่าจ้างคู่นี้เนี่ยน้องบอลเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับคู่นี้ต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นเก้า ลูกตัวเมียนะครับอ่าผู้ใดอยากจะได้ราคาเบาๆนะครับพี่น้องครับถ้าเจ็ดหมื่นเก้านี่ก็เฉลี่ยพี่น้องถือตัวละเท่าไหร่เนาะนี่แหละการส่งลูกของแม่นี่อันนี้เกิดจากลูกบ้านๆเธอด้วยครับนี่นมลูกกับว่ามีติงนะครับจิ้มดำดีอยู่ตัวนี้ก็ได้ ผู้ใดสนใจอยากจะได้ก็โทรเลยนะครับเด้อเจ็ดหมื่นเก้าครับผมหรือผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับลูกตัวใหญ่ๆอยู่หุ่น นี่เจ็ดหมื่นเก้านะครับพี่น้องตัวนี้เด้อเอาเบื้องส่วนหน้าของแม่มันครับพี่น้องครับ อ่าดูส่วนหน้านะครับเนาะ นี่แหละเป็นจังไดครับพี่น้องครับส่วนท้ายส่วนหางของลูกเพิ่นเนาะ อ่านี่แหละครับ เจ็ดหมื่นเก้าแล้วก็คันบ่ชัดตรงไหนก็เขาบ่เบิ่งหน้าคอครับพี่น้องครับ นี่เนาะ ต่อไปครับผมน้องบอล
ครับ นี่เป็นแม่ลูกคือกันครับนี่
แม่ลูกนี่ว่าคู่นี่บอกที่ว่าแม่ท้องแล้ว
ครับแม่ผสมเทียบไปแล้วครับสอง
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง
สองเดือนกว่าครับ
เค เอฟ นี่ เค เอฟ สามหนึ่ง มันป่ะครับ
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ท้องรับประกันท้องป่ะครับแม่นี่
รับประกันครับ
ตัวนี้แม่นี่รับประกันท้องนะครับ เค เอฟ ไปแล้วประมาณสองเดือนนะครับเด้อเป็นแม่แดงแล้วก็เครื่องโบดนะครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของลูกมันนะครับพี่น้องลูกกี่เดือนแล้วครับนี่
ลูกก็สิได้อยู่ประมาณ สองเดือนนี่แหละครับ
สามเดือนถึงบ่
บ่ทันถึงครับสองเดือนครับพ่อแม่
บ่ท่านถึงแดงใหม่เป็นลูกตัวผู้นะครับพี่น้อง
พ่อออกลูกเลยทุกปีครับนี่เอาปีละลูกครับว่าไงนะครับ
โอ้
แม่
เดี๋ยวเด้อก็แสดงว่าไอ้ลูกตัวนี้เกิดแล้วผสมเลยเป็นบ่เดือนหนึ่ง
ครับลูกออกมาบ่ทันได้ผสมเลยครับ
โอ้นี่แหละครับบางตัวก็เป็นสัตว์ไว้แต่ว่าลูกตัวนี้นี่เป็นลำเป็นสกินนะน้องบอลเนาะ
ครับ
นี่แต่ว่าก็
ลูกของพริกแดงครับตัวนี้
ลูกพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งแต่ว่าก็เหลือแต่อยู่หูแหละครับพี่น้องครับนี่
ติด เนื้อหนังครับสุดยอด
นี่ นี่เนื้อหนังทายาทของพริกแดงนะครับตัวผู้ตัวนี้ครับพี่น้องครับเอาเขาท่านได้เห็นด้วยครับพี่น้องเด้อ อ่านี่แหละครับ บัดนี้ในส่วนของแม่มันก็สิร้อยห้าสิบได้อยู่ดอกพี่น้องไทยมันเนาะ
ครับได้เยอะครับ
เออเป็นแม่ใหญ่อ้างลึกดีอยู่เด้อครับพี่น้องครับบัวท้องรับประกันแล้วเด้อครับเด้อเอาจะให้เบื้องส่วนหน้าชัดๆครับพี่น้องครับแม่นี่ก็ส่งลูกสีจัดอยู่เด้อครับเห็นบ่สีนี่ตัดกัน
ครับแม่บ่มีโบสแต่ว่าทรงลูกมีโบสทุกตัวครับ
เออ นี่นะครับแม่นี่ขอบหูนี่บ่บดดอกแต่ว่าที่มีติดโบดตรงหน้าแล้วก็ตรงขาไหมครับพี่น้องครับแต่ว่าการส่งลูกของพริกแดงนี่พี่น้องแดงจัดเลยล่ะนี่ นี่เด้อ นี่นะครับเนาะเบื้องลูกชัดๆอีกที่ครับพี่น้องครับ อ่านี่เนาะตัวนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่งบัดนี้ท้องอยู่นี่เป็นลูกตัวที่ใดของอ่าเน้นของแม่หรือน้องบอล
อันนี้ ลูกตัวที่สามครับในท้อง
ตาตาน่าจะตัวที่สามนะครับพี่น้องเบื้องลักษณะรูปร่างของงัวเนาะที่สามนะครับพี่น้องนี่แหละ
ตัวที่สามในท้องครับ
อ่า จิ้มกับบ่บดปานไหนพี่น้องครับอ่าเป็นจิ้มสองสีอยู่แต่ว่ามันก็ส่งลูกเออ ถือว่าส่งลูกให้แดงใหม่เลยล่ะนมบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ
ไม่ติงครับ
นี่แหละ หางนี่ยาวส่ำใดนะครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้อง
รับประกันตำหนิกันครับครูนี่
นี่ คู่นี้ การรับประกันตามนี้เนาะ
ครับ
อ่าคู่นี้น้องบอลว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าครับต่อรองเลยครับ
เจ็ดหมื่นเก้าต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับตัวไอ้นี่แม่ติดท้องเด้อพี่น้องนะเจ็ดหมื่นเก้านี่ได้ลูกผูไปน้ำครับพี่น้องครับอันนั้นก็เจ็ดหมื่นเก้าได้ลูกตัวแม่แต่ว่าแม่ว่าท่านผสมนะครับตัวนั้น
ครับ
อ่ามักแบบใดมักใหญ่ๆแบบใดครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นเก้าเด้อครับเด้อ เอา แม่นเจ็ดหมื่นเก้าบ่เอาลูกไปน้ำก็เป็นเอาอยู่พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ นี่ได้อพอมันท้องแล้วเนาะ เค เอฟ สามหนึ่งความครับพี่น้องครับ นี่แหละเอาซื้อถือว่าซื้อแม่นี่แหละแถมลูกตัวนี้ไปน้ำซะครับ อ่า บัดนี้มี ตัวนี้เด้น้องบอล
ตัวนี้ของงัวคอกครับ
งองอลูกคอกประจำคอกเนาะของ
ครับลูกเอส เค ครับ เอ เค ห้าแปดสามครับ
เอส เค ห้าแปดสาม เป็นลูกอ่าที่เกิดจากคอกนี่มีให้พี่ให้น้องบ้างอีกป่ะครับบัดนี้
มีแต่ควายอยู่กลางทงหมดครับอยู่
โอ้ควายควายอยู่กลางทงคือถักไลมา
ครับ
น้องน้องบอลตั้งหากใดเด้อครับพี่น้องเด้อพอควายอยู่กลางทงปูนเอาเป็นควายนี่ควายแบบใดเนี่ยครับทุกคนมีจักโต
ทักละ ครับ อยู่หันเป็นแม่กับลูกครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกของสายใด
ลูกของหยกมงคลครับแม่สายเพชรอุดรครับ
อืม
แม่สูงร้อยสี่สิบสามบวกครับ
ก็ถือว่าด้วยเขาค่ายลักษณะควายงามในพี่น้องครับ
ครับ
นี่สูงร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสามแล้วก็
ลูกได้เดือนหนึ่งครับ
ตัวลูกมันนะตัวผู้ตัวแม่ครับ
ครับ ตัวแม่ครับลูกของหยกมงคลครับ
ลูกของหยกมงคลนะครับเอาจากไหนผู้ใดอยากจะ
มีใบมีหลอดครับ
เห็นควายของน้องบอลนะครับพี่น้องควายแล้วเห็นควายของน้องบอลนะครับพี่น้องครับก็ทักไลน์มาได้นะครับเนาะเพิ่นก็ส่งไลน์ให้เนาะอ่าจ้างแม่ลูกเป็นบ่
ครับแม่ลูกครับ
ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ราคานี่ขอเป็นหลังไมค์เลยป่ะครับ
หลังไมค์ได้นะครับเนาะพี่น้องเขาก็จังว่ตัวจริงเอาเนาะเพราะว่าอยู่นี่เขาบ่เห็นตัวจริงไหมครับพี่น้อง
ครับ
เอาอ่านี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาให้อ่าสามคมนะครับเนาะ
ครับ
เอาก่อนที่ปิดคลิปก็สิพามาเบิ่งไอ้ คู่นี้อีกครั้งครับพี่น้องครับนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับแม่ลูกคู่นี้ใหญ่บักคักเด้อครับเด้อมาเบิ่งเอาน้องบอลเทียบมายังมายืนอยู่ทางหางไอ้หัวให้เบิ่งนะครับน้องบอลนี่สูงเกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบเด้อครับพี่น้องเด้อนี่นะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเบื้องตัวเบื้องตัวงัวครับพี่น้องครับนี่เทียบกับคนตัวยาวบักคักเด้อพี่น้องเด้องัวแม่นี่แล้วก็ลูกนี่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อคอกวัวของน้องบอลครับผม นี่แหละเบื้องเนื้อเบื้องหนังของลูกเพิ่นครับพี่น้องครับ แต่คักบัวนะครับเนาะ อ่าเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกับทางช่อง Boonchoo Channel นะครับเด้อเอาน้องบอลคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปเพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ